ในความเป็นจริงเราไปอยู่ทำงานบนเรือสำราญเนี่ยอันตรายไหมสำหรับผู้หญิง
ต้องบอกว่าประชากรผู้หญิงบนเรือมันคือส่วนน้อย อย่างเช่นว่ามีลูกเรือเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย คน
อืม
มันก็จะมีที่เป็นผู้หญิงเนี่ยประมาณ สองร้อย คน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ แค่นั้นเอง เขาก็เลยค่อนข้างที่จะให้ priority กับผู้หญิง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับผู้หญิงเนี่ย เขาจะ take care มากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นน้องๆผู้หญิงถ้าเกิดอยากจะไปเรือ
อืม
ต้องบอกว่าไอ้เรื่องของ sexual harassment เป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญมาก ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมาแตะเนื้อต้องตัวเรา แค่เขาพูดหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับสิ่งที่เขาพูดถึงเรา เราก็ report ได้เลยค่ะ
เคยเห็นเคสของการที่ report sexual harassment กับผู้บังคับบัญชาหรือคนที่ตำแหน่งสูงกว่าแล้วเขาถูกไล่ออกมีไหม
ค่ะ มีค่ะ เขาจะให้สิทธิ์ทุกคนเท่าเทียมกันหมด โดยที่เขาไม่ได้มองว่าตำแหน่งเราคือตำแหน่งอะไร
อ๋อ อ๋อ
แต่เขาก็ต้องมีการสอบสวนนะคะ
ตัวส่วนอืม
ว่ามันคืออะไร มันเกิดขึ้นจริงไหม เพราะว่าบางทีผู้ชายก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ผู้หญิงก็ไปเหมือนไป report ว่าเขาทำก็มีเหมือนกัน
พอพูดถึงเรื่องของการทะเลาะวิวาทมีเคสลูกเรือแหมมันตกคนต่างชาติต่างภาษามันหมั่นไส้มันบูลลี่กันชกต่อยกัน
ไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทเลย
เพราะอะไรเพราะกฎหมายมันแรงเหรอ
ทั้งๆ เพราะกฎหมายมันแรงแล้วก็ไม่มีใครอยากเสียงานอะออกทั้งคู่นะคะ ถ้าถ้าทะเลาะวิวาท
อ่าต่อให้ยูถูก
ใช่
แต่ถ้ายูสวนไปเป้งก็ถือว่าร่วมใจกันออกเลยทั้งคู่ใครที่หัวร้อนเก็บอารมณ์ไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่นะฮะแนะนำอย่าไป
ใช่ ใช่